ด่วนครม.อนุมัติงบ สองจุดแปด พันล้าน ให้ทารกแรกเกิด ซึ่งจะมีการจ่ายเงินเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน หกสาม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่หลายท่านหลายคนที่มีบุตรแรกเกิดนะครับ ยังไม่ได้รับเงินแรกเกิดครับผม รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบ่อยแล้วนะครับ ครม.ได้อนุมัติงบ สองจุดแปด พันล้าน ให้ทารกแรกเกิด ซึ่งจะมีการจ่ายเงินเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน หกสาม นะครับ ซึ่งจากที่ประชุมของครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมานี้ ครม.ได้อนุมัติงบกลางเกือบ สามพัน ล้านบาท ให้เด็กแรกเกิดต่อเนื่อง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ในโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งหลายท่านหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรับเงินโอน เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าเงินไม่เข้าบัญชีนะครับผม ซึ่งหลังจากที่มีการอนุมัติวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม ไปแล้วนั้น ก็น่าจะมีการจ่ายเงินเข้ามาในบัญชีของเงินอุดหนุนเด็กนะครับ ท่านผู้ชมครับ รายละเอียดของข่าวเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ครม.ได้อนุมัติงบประมาณ รายจ่ายงบกลางนะครับ เป็นรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายเงินงบ อุดหนุนเฉพาะกิจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวนอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านกว่าบาทนะครับ ให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือเรียกสั้นๆว่าพม.นั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับผม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ที่จะได้รับเงินเดือนต่อเนื่องนะครับ สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน หกสาม จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่ารายครับ ตามที่พม.ได้เสนอในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม ซึ่งมีการอนุมัติงบแล้วนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วงบประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเด็กอย่างต่อเนื่องครับผม แต่ก็เป็นเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน หกสาม นี้เท่านั้นนะครับ เมื่อได้รับงบประมาณแล้วนะครับ คาดว่าเด็กแรกเกิดที่ไม่ได้รับเงินในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จากคอมเมนต์ของช่องแต่ละช่องนะครับ ก็จะได้รับเงินต่อเนื่องแล้วครับ คาดว่าถึงเดือนกันยายน หกสาม นี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับข่าวครม.อนุมัติงบ สองจุดแปด พันล้าน ให้ทารกแรกเกิด ซึ่งจะมีการจ่ายเงิน ซึ่งคาดว่าจะมีการจ่ายเงินย้อนหลังให้นะครับ โดยถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้ว ผมจะรีบมานำเสนอข่าวให้ทราบโดยเร็วนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ มามอบให้ท่านผู้ชมแบบนี้นะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ